สวัสดีครับพี่กอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษสุดจากผลิตภัณฑ์พร้อม เพียงแค่คุณสั่งซื้อสินค้าใดๆก็ได้ของพร้อม ครบ 150 บาทขึ้นไป รับฟรีทันทีชุดตรวจโควิด 500 บาทขึ้นไป รับส่วนลด 15% โดยการใส่โค้ด GIRO15 และซื้อครบ 1,000 บาทขึ้นไป รับส่วนลดทันที 25% โดยการใส่โค้ด GIRO25 เพียงแค่คุณสั่งผ่านทาง Line Official ของพร้อม Thailand แล้วบอกว่ามาจากช่อง MrJiroChan อย่าลืมอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ คือวันนี้เรากลับมาหาพี่ก่ออีกรอบหนึ่งเนี่ย เนื่องจากสถานการณ์ช่วงนี้ที่ราคาบ้านมันขึ้นแพงมากนะครับ น่าจะทั่วประเทศเลยเนาะ โดยเฉพาะที่ออสติน แต่อันนี้ ยังเรียกว่ามันยังอยู่ในเขตฮิวสตันอยู่ไหมเนี่ยพี่
อ๋อชานเมืองฮิวสตันครับ ตรงนี้คือไซเพรส
ชานเมือง
ไซเพรสเคที่
อืม
ไปคือนอกชานเมืองออกมา ไม่ไกลประมาณสัก
แต่
20 กว่าไมล์จากฮิวสตันนะครับ บ้านหลังเนี้ยจริง ๆ แล้วดีลตั้งแต่ปีที่แล้วปลายปลายปีใช่ไหมประมาณ 420,000 ตอนนี้ถ้าราคาใหม่ไปซื้อพี่ว่าเกือบ
420,000
500,000 แล้ว
แต่ว่าตอนนี้หลังนี้คือยัง 420,000 อยู่
ล็อกไว้ 420,000
ล็อกไว้ อ๋อ
อ่าฮะแต่ว่าที่ไม่ล็อกคือ interest เมื่อตอนนั้นเนี่ยที่เขาดีลเนี่ยประมาณ
อ๋อ
3%
ครับ
แต่ตอนนี้มันขึ้นมาเป็น 5 แล้วอะครับ หลังนี้เขาปิด drywall เรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อเพิ่งปิดผนังไป
คือเนี่ยเพิ่งปิด แต่ว่าจริงๆแล้วเราควรมาดูก่อน จริงๆ เรามาดูกับลูกค้าตลอดนะครับ ว่าก่อนปิด drywall เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง อย่างเช่นเนี้ยตรงเนี้ยเห็นไหมครับว่าเขาปิดไปแล้วเนี่ยเราไม่เห็นละ
อืม
เดี๋ยวพาไปดูอีกหลังหนึ่งที่ยังไม่ปิด
ผมเข้าใจว่าแบบบ้านราคาเนี้ย400,000อ่ะสมมุติสี่แสน
อือฮึอือฮึ
ก็คือเราวางดาวไป 5% 10%ใช่ไหมฮะ แล้วเขาก็จะคำนวณจากนั่นแหละ ก็คือจ่ายแค่ค่าบ้านกับดอกเบี้ยแค่นั้นที่ผมรู้
อ่า ครับ
ก็คือ
มันยังมีบวกอีก property tax
มันยังมี บวก โอ้โห
อ่าฮะแล้วก็insurance ถ้าเผื่อวางดาวไม่เกิน 20%ยังต้องเอา mortgage insurance premium เนี่ยเข้ามาใส่ด้วย
สรุป
ต่อเดือน
หลังนี้คือต้องจ่ายเดือนละ3,000กว่า
ประมาณนั้นแหละครับ
ประมาณนั้น
อ่าฮะ total พี่ว่าเกินนิดนึงนะ สมมุติว่าเมื่อกี้เราคำนวณใช่ไหมบ้าน 400,000 ใช่ไหมจ่ายประมาณ 3,300เนี่ย จริงๆแล้ว debt to income ratio เนี่ยที่เขาจะให้มันคือ 43%
คือ debt to income ratio นี่ก็คือหมายถึงหนี้ที่เรามีใช่ไหมฮะ
ครับหนี้ต่อรายได้
หนี้ต่อรายได้
3,300 ก็คูณ 100 ก็หารด้วย 43%ก็คือคำตอบ เราต้องมีประมาณ 7,674 ต่อเดือน เงินเดือนอ่ะถ้าอยากคูณเป็นปีก็คูณ 12 ก็ประมาณ 88,000ละ จากจำได้มาปีที่แล้วบ้าน 300,000 ดอกเบี้ย 3-4%เรามี 60,000 ต่อปีเราก็พอแล้วแต่ปีนี้บ้านราคาสูงขึ้น
รายได้60,000 ต่อปีก็ซื้อได้
ดอกเบี้ยราคาสูงขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะต้องมีประมาณ 88,000ละ ถึงจะซื้อบ้านได้ขนาดนี้ครับ
88,000 ต่อให้เงินเดือน7,000กว่าอย่างที่พี่บอก
อือฮึ
แล้วต้องมาจ่ายหลังนี้3,300ต่อเดือนเหมือนต้องห้ามมีหนี้อย่างอื่นเลยนะ
ถูกต้องครับ หลายคนที่ loan ไม่ผ่านเพราะว่ามีหนี้อย่างอื่นด้วย เช่นมีหนี้รถ มีหนี้ credit card ที่ต้องจ่ายรายเดือนนะเขาก็จะเอามารวมกับตรงนี้ด้วย
ครับ แล้วเขาก็จะดูว่าเราไม่น่าจะไหวเพราะมันเกิน
ครับ ถ้าเกิน 43%บางที่เขาให้ถึง 50%ไงเขาก็ดูเอ้ย
นะฮะ
แต่ว่า ดูหลาย ๆ อย่างด้วยครับ credit score หรืออะไรเงี้ยครับ
อืมก็คือถ้ามีดาวเยอะก็ช่วยได้อยู่อืม
เราก็ ใช่ครับ ใช่ครับเราไม่ต้องจ่าย ถ้าดาวน์ได้ 20%ก็ไม่ต้องจ่ายmortgage insurance premium
อืม
บ้านหลังนี้สร้างค่อนข้างแข็งแรงเลยล่ะ
อืม
แต่ว่าวันก่อนพี่แอบไปดูบ้านข้างๆอ่ะ เฮ้ย
ครับ
มันใช้ไม้ที่แบบค่อนข้างจะประหลาดประหลาดแต่เขาเรียกว่า engineer wood ไปดูกันไหม
ไปพี่ไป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 ระวังตะปูนะพี่ Engineer Wood คืออะไร
<laughs> ครับผมครับผม
<laughs> ศัพท์ใหม่
โดนตะปูนี่เรียบร้อย
นี่ตะปูตั้มขึ้นมาเลย โครงการหมู่บ้านสร้างใหม่เพียบเลยฮะยุคนี้ โอ้นี่กำลังขึ้นโครงนี่ยังไม่ได้ปิดผนังเลยเป็นโครง
โอ้
ไม้
Today very hot but you work here not too hot.
ไอ้นี่คือชั่วคราวใช่ไหมพี่
ชั่วคราวครับ คือจะขึ้นไปเขาก็จะติดแต่บ้านหลังเนี้ย
อ๋อของช่าง
พี่ว่ามันสร้างได้แบบดูดิใช้ไม้ดูดิเห็นไหมเขาเรียกว่า
อ๋อ
engineer wood เนี่ยเอามาต่อต่อต่อกันเนี่ยถ้ามันจะ
นี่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 
แล้วเยอะมากเลยอ่ะ
นี่ฮะ พี่ว่ามันจะแข็งแรงไหมพี่ก่อผม
คือเขาเรียกชื่อหรูว่า engineer wood อะครับ มันคงโอเคมั้งครับ
เหรอฮะ
อือฮึ
แต่ดูแล้วคือมันเป็นการเอาแบบไม้ที่ใช้แล้วแล้วเอามาต่อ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 
ที่ ใช่ครับ
เนี่ยเต็มเลยเนี่ยเป็น
ไม้ที่สั้นๆ เพราะว่าตอนนี้มัน supply shortage จริงๆอะครับน้อง ถ้าดูหลังนี้นะ หลังนี้เรื่องไม้อาจจะ short แต่ว่าเรื่องประปาเนี่ยเขาโอเค
อืม
คือเห็นไหมท่อสีน้ำเงินสีแดงเนี่ย มันเป็นเขาเรียกว่า PEX system PEX PEX มันจะยืดหยุ่นได้ครับ เวลาหน้าหนาวถ้ามันหนาวมากๆเนี่ยมันก็จะไม่แตกเหมือนท่อ copper
อ่ะพูดถึงดูดิไม้มันไม้พิการอ่ะคือ
เออ
<laughs> มันแหว่งอะพี่ใช่ป่ะ
เนี่ย ราคาไม้ขึ้นเนี่ยตอนนั้นมันลงมาแล้วครับ แต่ว่าที่ขาดแคลนตอนนี้คือเรื่องการขนส่งมากกว่าครับ
อ๋อเหรอ
ที่เขาเออ
คือมันเป็นผลมาจากไอ้โควิดป่ะพี่ใช่ไหม
ใช่ใช่แน่นอนเลยครับ
มันไม้ใช้แล้วจริงๆเนี่ยพี่เป็น
อ่าฮะ
มีรูมีเว้ามีอะไรเงี้ย
เอามาต่อเป็นแผ่นเดียวกัน
คืออเมริกาเขาคงคิดว่ามันน่าจะ
ก็มันผ่าน
ผมว่า
inspection ได้แสดงว่ามันคงใช้ได้อะครับ
เนาะ
แต่ถ้าเป็นบ้านพี่พี่ก็ไม่ไหวอะครับ
แต่ในความรู้สึกเราใช่ไหมพี่
<laughs> รู้สึก เดี๋ยวเฮอริเคนนะที่ฮิวสตันก็มาบ่อยๆ แล้วที่ไซเพรสเนี่ยเมื่อสองสามเท่าไหร่ปีก่อนช่วงเฮอริเคนฮาวีใช่ไหมมันก็มี twister เข้ามาด้วยอะไรเงี้ยครับเออเพราะว่าเขตนี้มันใช่ไหมมันโล่งๆอ่ะ
อ๋อเหรอ Twister คือทอร์เนโด <laughs> พี่เรียกชื่อหนังแล้วนะ
ก็คือทอร์เนโดเออทำนองนั้น เออเออใช่ใช่ถ้าเผื่อเราอยากจะแปะรูปอะไรสักรูปหนึ่งสมมติแปะรูปหนึ่งเนี้ยใช่ป่ะ
ครับ
แล้วเราไม่รู้ว่าอะไรมันอยู่ตรงไหนเราไปตอกปูโพกเข้ามาหรือโพกเข้ามาเนี่ยท่อน้ำก็รั่วหมดเลยถูกไหมครับ
อ๋อ
เราจะแขวนหรือทำชั้นอะไรทำนองนี้ใช่ไหม
ควรจะรู้ ครับ
เออเพราะฉะนั้นควรจะรู้อ๋อเวลาเขาต่อจริงๆเขาถึงมี stud finder เคยเห็นไหมที่มัน
เคยครับที่ตรวจ
ดังตึ๊กตึ๊กตึ๊กเออเราจะได้ตอกตะปูเข้าไปตรงนี้ครับแต่บางทีตอกพลาดใกล้ๆอย่างนี้มันก็เสียวเหมือนกันนะโดนท่อนี้เข้าไปก็แตก
อ่า ใช่ ใช่ ผมมีคนดูหลายคนเขาถามว่าเอ้าพี่แล้วมันจะทนเหรอสร้างด้วยไม้อย่างเงี้ยทำไมเขาไม่สร้างด้วยปูน
มาเคาะอ่ะส่วน corner เนี่ยอาจจะแข็งหน่อยเพราะมีไม้รองอีกอันหนึ่งใช่ไหมอันนี้คือโฟม
ครับ
เคาะได้เลยจับ
เออเป็นเอ้ยเป็น
ข้างนอกนี่นะคือข้างนอกเลยนะแต่ว่าข้างนอกจะเป็นอิฐใช่ไหมเขาเรียกว่า
โฟม
brick veneer ที่จะมาก่อ cover อีกทีหนึ่ง
ก็เหมือน
อ่าฮะ
ถ้าง่ายๆก็คือเหมือนเอาอิฐมาฉาบหลอกข้างนอกให้ตกแต่งให้มันดูสวย
ครับแต่มันก็มีความแข็งแรงพอสมควรอยู่
อืม
อ่าฮะมันกันเฮอริเคนได้กันอะไรเงี้ย
อ๋อกัน
อ่าฮะแต่ว่ากันรถยนต์ไม่ได้ก็รถยนต์พุ่งเข้ามาเนี่ยลูกค้าพี่บ้านโดนรถถอยพุ่งเข้ามาชนปุ้งทะลุแบบ
ทะลุเลย
เละเลยครับ
เหมือนในหนังที่เราเห็นเมื่อก่อนตอนเด็กๆผมดูหนังฮอลลีวูดทำไมมันวิ่งทะลุกำแพงได้วะ
อ๋อก็เป็นไปได้นะแล้วยิ่งสตั๊ดอย่างนี้ด้วยอ่ะ
นี่แหละผลจากโควิด
ครับ
จริงๆเลยทำโลกปั่นป่วนรถก็ราคาขึ้นพี่ผมเคืองแล้วเนี่ย
อืม
พี่แล้วบ้านชั้นเดียวอย่างนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ยพี่
โอ้ยชั้นเดียวกับสองชั้นจริงๆไม่ต่างกันมากนะเพราะว่า
อ้าวจริงเหรอ
ข้างล่างมันกว้างเขาเรียกว่า brick veneer เห็นไหมมันเป็นรูๆเมืองไทยเขาเรียกอะไรอิฐมอญใช่ไหม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ที่นี่อะไรบริตมาเนีย
brick veneer V E R N E E R veneer
บริตเบเนีย อ๋อ เรียกอิฐมอนเถอะพี่
เออนั่นแหละครับ
เนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนเวลาเขาทำบ้านก็คือจะเป็นไม้ ทั้งชิ้นแบบนี้เลย จะไม่ได้เอามาต่อกันแบบบ้านหลังที่แล้ว
อือฮึหลังที่แล้วนี่มายังไงก็ไม่รู้อะครับ
โอ้โหแล้ว
ถ้าพี่เป็นเจ้าของนี่เศร้าเลยนะนั่นน่ะเนี่ยอันนี้แบบโอเค
ซื้อตั้งเท่าไหร่นะ400,000 500,000
อุ้ยหลังนั้นแพงนะหลังนั้นใหญ่ใหญ่กว่าบ้านลูกค้าพี่อีก
อ๋อเหรอ
หลังนั้นนี่ 500,000 up
500,000 กว่า ได้ไม้อย่างนั้น
จริงๆอือฮึ ท่อน้ำ คือติดอย่างดีมากเลยครับหลังเนี้ยค่อนข้างทำดีนะเห็นไหมมันแนบใช่ไหมล็อกไว้อย่างดีเพราะว่าอันนี้ท่อน้ำ
ครับอ๋อแอบงานไว้เลย
น้ำร้อนใช่ไหมบางทีเวลาเปิดเนี่ยมันจะมี pressure แรงอัดมันจะดันพอดันเสร็จบางทีถ้ามันไม่ทำให้มันติดเรียบร้อยมันจะไอตัวนี้มันจะสั่นแล้วมันกระแทกกันนี่มันจะดัง
อ๋อ
แตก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 เคยได้ยินไหมตรงบ้านถ้าเปิดอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเขาแนบไม่ดีไม่เรียบร้อย
อ่า อืมอันนี้เก็บงานดี
แต่นี่ทำเรียบร้อย
แสดงว่าเขารู้นะมันจะ
อ่ะฮะ
มีแรงดันอะไร
อันนี้คือวางตู้เย็น ใช่ไหมครับท่อมีท่อน้ำมาแล้วก็ต่อตู้เย็น
อ๋อ อ๋อนี่คือต่อตู้เย็น
ครับ
อ๋อเป็นท่อน้ำสำหรับตู้เย็นโอ้นี่เขาทำเผื่อไว้เลยใช่ไหม
ใช่ครับท่อน้ำเย็น ครับ
ท่อน้ำเย็นก็คือเอามาเข้าตู้เย็นได้เลย
ครับ ใช่ครับ
บ้านทุกหลังต้องมีไหมพี่
ส่วนใหญ่มีนะ
ส่วนใหญ่มีคือมีมากับบ้านเลย
ครับมีมากับบ้านเลย
เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าตู้เย็นสมัยนี้มันจะต้องกดน้ำ
ใช่ใช่อ่าฮะก็เลยใส่ให้เลย
ที่ตู้ได้โอ้โห นี่เราเจอเจ้าของบ้านแล้ว เจ้าของบ้านที่เราไปดูหลังแรก ได้งานใหม่ใช่ไหมแล้วจะย้ายไปอยู่ออสติน
ครับ
แล้วทำไมถึงกลับมาแถวฮิวสตันนะ
อ๋อก็ มันแพงครับออสติน
เอาตรงๆเลยนะ
ใช่ครับแพงครับ
คุณผู้หญิงครับ รู้สึกยังไงฮะ
ค่ะ
เห็นบ้าน
<laughs>
เป็นรูปเป็นร่างแล้ว
เออหนูเลือกเอง
เอาเลือกเอง ด้วย
floor plan นี้หนูเลือกเอง
อ๋อเหรอฮะคือตอนที่มาดูนี่คือมันเป็นบ้านอยู่แล้ว
ค่ะ
หรือว่า
ไม่เราเลือกเองเลือกหลอดเอง
อ๋อเลือกที่ใช่ไหมฮะ
เลือกทุกอย่างเองเลือกที่ทุกอย่างเองค่ะแต่ว่า floor plan มันมีเฉพาะที่เขาให้แล้วให้เราเลือก
เลือกที่เองแต่ว่าบ้าน สร้าง อ๋อ
แล้วก็แต่ละหลังข้างกันสร้างเหมือนกันไม่ได้ตรงข้ามบ้านเหมือนกันไม่ได้ floor plan เดียวกันไม่ได้สีเดียวกันไม่ได้
อ๋อ
อะไรเงี้ย
ไม่เป็นคนละ builder ไง
คน
มันจะมี builder แบบเป็น10
เออ
builder เลยที่เขาให้แบบ10กว่า builder เราเลือก builder ก่อน
แบบบ้าน
ว่าแบบที่เราชอบแบบไหน
ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ครับเพราะว่าอย่าง
สมมุติ
มันมีหลายแบบ
ของผมเนี้ยผมใช้ Newmark ก็จะเป็นแบบ modern หน่อยหนึ่งอะไรเงี้
หน่อย
อือฮึ
ยอย่าง Prairie Home ก็จะเป็นแบบสไตล์ brick brick แบบ
อ๋อก็คือในหมู่บ้านเดียวกันเนี่ยในหมู่บ้านเดียวกันเขาเรียกโครงการเดียวกันใช่ไหม
ครับผม
เขาจะมีแบบ
มันมีหลาย builder ค่ะ
บ้านให้เลือกใช่ไหมพอเราเลือกแบบนี้ปุ๊บไอ้
ใช่
แล้วเราก็มาเลือก
ข้าง
floor plan ว่าเราจะเอาแบบไหน
ๆอ่าฮะ
ถ้าสมมติว่าข้างบ้านเรามาก่อนเราเราเลือกไปแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะเอาแบบเดียวกันได้
ใช่อันนี้มันแล้วแต่
อ๋อ
แล้วแต่ community
โครงการ
แล้วแต่
ด้วย
แล้วแต่เขาเรียกพวก
โครงการ
ใช่
HOA อะแบบมันจะมีกฎ
อ๋อแล้วแต่หมู่บ้านเนาะ
ใช่อย่างของผมเนี้ย ต้องเว้นสามหลังถึงจะสร้าง floor plan เดียวกันได้แต่ถ้าเกิดอย่างของผมมันเป็นคล้ายๆ
อ่า
cul-de-sac เป็นคอร์ดใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
ก็คือซ้ำไม่ได้เลยในเนี้ย
อืม
แล้วก็สีพวกสีบ้านห้ามเหมือนกัน
ใช่ครับ
คือต่างกันนิดนึงต่างกันแต่ละเฉด
โอ้
มันจะเป็นเฉดข้างหน้าจะเหมือนกันหมดก็คือให้ลงต้นไม้หนึ่งต้น
ได้
อ่าฮะ
แล้วก็จะมีไอ้ bush ครับตรงห้องนอนข้างหน้าเนี่ยก็จะมี bush แล้วเขาก็จะแบบดูด้วยว่า
อือฮึ
bush มันความใหญ่ต้องเท่ากันแล้วก็มานับดอกด้วย
ดอกไม้กี่ดอก
เฮ้ย
ใน bush อะไรอย่างเงี้ยเขา
ที่
เดี๋ยวไอ้
แบบแข็งแบบสุด
นี่ค่อนข้าง
ต้นไม้นี่คือพูดถึงต้นไม้ที่ลงนี่คือเราลงเองหรือ
เข้ม เขาโอน
เขาเขา
เขาลงให้ เขาเลือกหมายถึงมันเป็นอยู่ในแพ็กเกจของหมู่บ้านใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วข้างหลังก็ต้องมีต้นหนึ่งน่าจะลงตรงนี้
มีแพ็กเกจพร้อมลงต้นไม้ให้ด้วย
เขาบังคับ
ใช่ครับบังคับ
บังคับต้อง
บังคับว่าจะต้องมี
เราต้องบังคับชนิดต้นไม้
แล้วก็บังคับชนิดต้นไม้แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันตายเราก็ต้องเปลี่ยนต้องมีค่อนข้าง
ก็ต้องเปลี่ยน
ไม่แต่ว่าเราปลูกไอ้ต้นไม้เล็กๆของเราได้ทำสวนได้แต่ว่าไอ้ต้นไม้ใหญ่เขาจะลงให้
เข้ม ได้ แต่ว่าใช่แต่ว่าอะไรที่มันเลยอะไรนะ
เลย 8 ฟีต
เลยรั้วใช่ไหม
เลยใช่ต้องขอ
ใช่ครับต้องขอ
เจ้าของบ้านครับ ถามหน่อยห้องนี้มันกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำอะไรยังไงฮะ
อ่า สี่ห้องนอนเนาะ
สี่ห้อง
ใช่
สี่ห้องนอนสามห้องน้ำค่ะ
นอน สี่ห้องนอนสี่ห้องน้ำ
สาม
สาม
อ๋อสามห้องน้ำก็คือห้อง
สามเนาะสาม
อาบน้ำสองแล้วก็ส้วมหนึ่งข้างล่างปะ
ไม่ค่ะเป็น full
ห้องน้ำใช่ฟูลเลยครับ
อ๋อเหรอเป็น full bath เลยแล้วสามห้องเลยเหรอโอ้โห
bath สาม ใช่
อันนี้จะออกไปหาพี่ที่ฮิวสตันก็ง่ายๆเลย
ใช่ที่ออสติน
เฮ้ยออสตินออสติน
เออเออ
ใช่
ใช่ใช่เพราะว่า
ก็นี่ไป
ที่ออสติน
ผมมาซื้อตรงนี้เพราะว่า
ดู สอง
2 ชั่วโมงเอง
ถ้าขับไปออสตินก็ใกล้กว่า
ชั่วโมงกว่าดิไม่ถึง2 ชั่วโมงสองชั่วโมงนะ2 ชั่วโมงพี่กอ
ครับ
ในฐานะที่พี่ทำ realtor มานานมากประสบการณ์พี่คิดว่ายังไงครับ ราคาบ้านช่วงนี้ที่มันขึ้น พี่ว่าอนาคตเนี่ยมันจะมีสิทธิ์ลงไหม
มันก็คำนวณยากนิดนึงเพราะว่าถ้าเราสังเกตขับรถอยู่ในเท็กซัสเนี่ยจะมี license plate แคลิฟอร์เนียนิวยอร์กอะไรคนเขาย้ายมาอยู่ที่นี่เพราะว่ามันดูเหมือนถูกของเขาอะบ้านที่นู่นเขาขายล้านหนึ่งใช่ไหมมาซื้อที่นี่500,000นี่แบบโอ้โหต่างกันลิบลับเลยแคลิฟอร์เนียอือฮึ
อ่าใช่ อืม ใช่ ใช่ใช่ คือเอาง่ายพี่
อ่าฮะ
property tax ในเท็กซัสนี่เราแพงกว่าแคลิฟอร์เนีย
แน่นอนแน่นอนแน่นอนเขา 1% เองมั้งอือฮึ
ใช่ไหมฮะแต่ว่าราคาบ้านเราถูกราคาบ้านเราถูกมาก
ใช่ราคาบ้านถูกกว่า
ถูกหมายถึงไม่ได้ถูกมากแต่ถูกกว่าเขาเยอะ
สมัยก่อนใช่แต่ตอนนี้ก็เริ่มแพงแล้ว
ใช่ฮะ ตอนนี้ก็เริ่มท็อปเพราะพวกเขาย้ายเข้ามา
แล้วต้องบวก property tax เข้าไปอีก
ตอบยาก
ตอบยาก
ตอบยากใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนที่อยู่ในเท็กซัสเองตั้งแต่ต้นน่ะ
ไม่รู้มันไม่รู้เหมือน
ค่อนข้างจะเดือดร้อนขึ้นเพราะว่าเราต้องเจอค่าครองชีพที่มันเริ่มจะสูงขึ้น
เราก็ไม่เคยนึกว่ามันจะขึ้นขนาดนี้เลยนะเพราะว่าเมื่อ
แต่คนที่มาจากต่างรัฐเนี่ยเขาอาจจะแบบ เฮ้ยก็ยังโอเคกว่าที่รัฐเขาอะนึกออกใช่ไหม พวกเล่นรถซิ่งอะชอบซื้อบ้านอยู่อย่างเงี้ยไอ้ มันเอารถมา meeting ได้ไงพี่วนรอบเนี้ย
แต่นี่มันมีอันนี้ตรงกลาง
อ๋อเออแต่อันนี้มันมีเกาะกลางวงกลมๆอยู่
ใช่เหรอพี่
กระถินมันขึ้นเองป่ะพี่นี่เขาปลูกเหรอ
โอ้กระถินยักษ์มั้งโอ้โหทำไมมันใหญ่อย่างเงี้ย มันเหมือน
กระถิน
ไม่
ต้นกระถิน
เหรอพี่
น่าใช่
เลยนะ
ก่อ
กระถินเนี่ยแตะแล้วหุบไหมพี่ไม่เอาไม่คนละต้นกันนะ
ไม่รู้
นี่ถ้าไม่มีไอ้วงตรงนี้นี่เฟี้ยวเลยเอารถมา meeting สบายเลย
สงสัยโครงการนี้เขารู้มั้งว่าพวกเฟี้ยวเยอะก็เลยทำวงเวียนไว้
เราไม่งั้นมันจะมาจอดกันได้เนี่ย
ไม่ งั้นมาซิ่งกันแหลกเลยอะ
เรียง เรียงเรียงกันสวยเลยเนี่ย
ไม่หมู่บ้านโครงการนี้เขามีอันนี้หมดเลยนะ
เอออด
cul-de-sac ทุก cul-de-sac จะมี
ทำโดนัทไม่ได้เลยเนี่ยโถ
วงกลมเนี้ยนะฮะ
เนี่ยผมยังคาใจกับไอ้ Engineer Wood ของพี่ก่ออยู่นะฮะ เมื่อกี้พี่ก่อลองเช็คใน Google นะครับ ไอ้พวกไม้ที่ต่อๆที่เราว่ากันตอนต้นนะฮะ ใน Google มันบอกว่าแข็งแรงกว่าไม้ปกติถึง2เท่านะ แต่คือเรามองด้วยสายตาก็รู้สึกว่ามันแบบ มันดูแปลกๆในความรู้สึกของเราที่จะเป็นเจ้าของบ้านนะเนาะ คนที่มีความรู้เรื่องการก่อสร้างบ้านไม้อะไรต่างๆ ลองคอมเมนต์เข้ามาคิดว่ายังไงครับ Engineer Wood
custom home
มันแข็งแรงกว่า2เท่ากว่าไม้ปกติทั่วไปจริงหรือเปล่า
ไม่ต้องจ่าย
โอเคครับ
ครับ
แล้วเจอกันใหม่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผมครับผมบายครับ
ครับ
โหแป๊บเดียวนกมาขี้ใส่เลยเว้ย
พี่ก่อนจะไปถามนิดนึง
ครับ
มีหลายคนถามเยอะเลย เฮ้ยเป็นคนไทยแล้วไปซื้อบ้านอยู่อเมริกาได้เหรอ
ว่าไง
ได้ไหมพี่
ที่นี่ใครก็ซื้อได้จริงๆแล้วอ่ะไม่ต้องเป็นคนอเมริกันคนไทยก็ซื้อได้ครับเขาไม่ได้ดูอะไรเลยแต่ว่าที่นั่นคือเรื่อง loan เนี่ยจะต้องเป็น US citizen เป็น Green Card อะไรเท่านั้นเองเขาถึงจะปล่อยเงินให้เรากู้ถูกไหมถ้าเรามีเงินสดมาหนูซื้อหลังนี้400,000อ่ะเอา400,000มาปุ๊บซื้อได้เลยไม่ใช่เหมือนเมืองไทยที่ห้ามคนต่างชาติซื้อครับ
อ่า อ๋อคือ
ที่นี่ใครจะซื้อก็ได้
ที่นี่ใครจะซื้อก็ได้
ครับผม
ก็มีเงินสดรวยมาก็ซื้อเลย
เออ
อ๋อ ขอบคุณครับ
สบายๆครับโอเคครับครับสวัสดีครับ